คันนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถใหม่มากไมล์ สามหมื่นสามพัน โล ขึ้นชื่อเรื่องความกว้างมากๆนะ Almera ผมนั่งให้ดูนี่ ผมค่อนข้างตัวใหญ่พอสมควรนะ นี่ สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับนะครับวันนี้ก็มานอกสถานที่กันนะครับมีรถสวยๆรถดีๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับผมด้านข้างผมเลยเป็นเจ้า NISSAN ALMERA ครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพัน Turbo นะเรียกว่าเป็นโฉมเดียวกับป้ายแดงเลยราคาประหยัดไปร่วมแสนกว่าบาทนะราคาหลังหักส่วนลดคันนี้ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับดูรูปลักษณ์ของเขานะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถใหม่มากไมล์ สามหมื่นสามพัน โลมาครับดูรูปลักษณ์ของเขากันด้านหน้าก็จะเป็นไฟมี Daytime Running Light เรียบร้อยนะครับผมไฟเลี้ยวก็อยู่ในตัวโคมไฟหน้าเลยนะครับคันนี้มีชุดแต่งมาให้ด้วยรอบคันเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ สิบห้า นิ้วนะครับยางปี ยี่สิบเอ็ด ก็คือตรงตัวรถเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วก็นี่ใส่เขาเรียกว่ากันสาดมาเรียบร้อยแล้วนะกุญแจเป็น keyless ครับคันนี้นี่ด้านในนะครับ พรม สาม ดี ติดมาให้เรียบร้อยนะเบาะสีดำเดินด้ายสีแดงรวมถึงวัสดุหนังทั้งคันนะครับคันนี้สวยงามนะครับโครงสร้างเดิมครับน็อตประตูไม่มีไขไม่มีขยับนะครับแอร์เย็นเชียบนะหน้าจอเป็นจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะครับผมนะสำหรับ Almera คันนี้แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความกว้างมากๆนะ Almera ผมนั่งให้ดูนี่ผมค่อนข้างตัวใหญ่พอสมควรนะนี่แต่ข้างในก็กว้างนั่งสบายมาก legroom นะ headroom ก็เหลือนิดหน่อยนะ นั่งสบายครับคนตัวใหญ่สองตัวเอ้ยสองคนนะสองตัวเฉยเลยนั่งสบายๆเลยนะครับผมชึบ มาดูด้านหลังกันบ้างนี่ครับ อย่างที่บอกครับคันนี้มีชุดแต่งมารอบคันด้านหลังก็จะมีนี่แบบนี้เลยนะครับสปอยเลอร์ นะครับชุดแต่งด้านล่างนะท่อหลอกมาด้วยนะครับผม ชึบ ภายในห้องเก็บสัมภาระครับห้องโดยสารว่ากว้างแล้วดูห้องเก็บสัมภาระครับกว้างกว่านะใส่กระเป๋าเดินทางได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของชุดคิดปะยางฉุกเฉินนี่อันนี้น่าจะไม่มีมานะ แต่โครงสร้างรถเดิมๆนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตันต่อหรือกอไม้นะครับถ้าตรวจพบเจอภายหลังนะเรามี การซื้อคืนเต็มราคานะครับผมนะไม่ต้องห่วงเลยสบายใจได้คันนี้ V หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย บาทออกรถเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็แอบบอกนิดนึงมีแคมเปญพิเศษดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า ถึง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะคันนี้สวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมยังไงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ